พาทำนัตโตะกินกันอีกแล้วค่ะทุกคน มันเป็นมื้อเช้าที่แบบง่ายมากทุกคน ใครไม่กินก็ลองเปิดใจดูอีกทีนะ อาจจะชอบก็ได้เนาะนัตโตะแต่ก็เคยเป็นคนที่กินจากแบบ รสชาติคือแบบเอี่ยงวะ ก็กลายเป็นแบบชอบรสชาติในความขมขม ปะแลมปะแลมนิดหนึ่งมีขมนิดนึง คาเชียบของเรานะคะ นี่ มาแอดไข่ลวกนะคะ ขี้เกียจลวกเองวันนี้ก็จะใช้ที่เขาลวกมาแล้วเนาะ สองฟอง อุ้ย อุ้ย นี้นะคะแต่จะใช้กิมจิด้วยนะ เพราะว่า มีคนแนะนำว่า รสชาติแค่นี้มันอาจจะแบบเพลนเกินไปนะคะ ก็จะมีคนแนะนำให้ใส่กิมจินะคะ เราก็จะใส่กิมจิไปด้วย เสร็จแล้วค่ะทุกคนอาหารเช้าของแต็กมือนี้นะคะ เป็นนัตโตะไข่ลวกแล้วก็ฝักกระเจี๊ยบลวกค่ะ วันนี้มีเพิ่มกิมจิเข้าไปด้วย เดี๋ยวกินให้ดูคลิปหน้านะจ๊ะ